You belong to me. Like two loves up on the apple tree. Let's be sure this love will surround the clock. I'm surrounded by you. Wanna tell you I can't let this feeling go. Oh,
โอ้โห คนนี้แหละคนนี้แหละคนนี้แหละคนเดียวเลย
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ United Almond ค่ะ น้อง Kimberley and เทียมสิริค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ แล้วเจ้าชายคนนั้นเขาเป็นใครอะไรยังไงอะคะ ยังไงอะคะเออตกลงว่าได้มีเจ้าชายเป็นของตัวเองแล้วเหรอคะ import มาด้วย จะไปแล้วเหรอ บ๊ายบายนะเออเขาเรียกตามกลับ เออใช่ต้องไปรับสิเดี๋ยวเราต่อ นอกจากรับเราแล้วรับนะ เออตายน่ารักเขามีรถน้ำเป็นของตัวเองอะ เจ้าหญิงมากอ่ะ อยากจะเป็นเจ้าหญิงแทนจริงๆแต่คิดว่าคงต้องเข็นมาเองไม่มีใครเข็นมาให้เอาวันนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญผู้บริหารด้วยค่ะ ที่จัดงานได้หรูหราและน่ารักอย่างนี้นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณอัจลาสุทธิสัมพัฒน์ค่ะ ผู้บริหารบริษัท United Foods จำกัดค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะแหวกทางหน่อย
พี่กลัวหนูล้มไม่ได้หรอก
ขอเสียงปรบมือให้คุณแก๊ปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ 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 โอ้สวัสดีค่ะ วันนี้เราไม่รู้เลยนะใครใครเป็นเจ้าหญิงกันแน่นะ สวยกันหมดเลยนะ โอ้โห เอาล่ะอ่ะมาคุยกันก่อน
ก็มีทั้งแบบรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็
ค่ะ
white chocolate นะคะ แล้วก็
ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีแบบบาร์ที่สามารถพกพาสะดวกไปทานที่ไหนก็ได้
นะ เออขอให้ลองทาน ขอให้ได้ลองชิมกันแล้วคุณจะติดใจจริงๆ เหมือนกับเจ้าหญิง United Almond ของเรานะ เออ ได้ข่าวว่าคุณก็เป็นคนชอบช็อกโกแลตมากอย่างนี้
จริงๆแล้วชอบมากคิมเชื่อว่าหลายๆคนแฟนๆทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่าคิมชอบทานช็อกโกแลตมากๆใช่ค่ะ
เออ โดยเฉพาะในหนังโฆษณา คุณกินแล้วแบบ โอ้โห ดูฟินมากอ่ะ
ฟินมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็อร่อยค่ะอร่อยจริงๆค่ะ United Almond อร่อยจริงๆค่ะต้องลองชิมดู
เออ นะ อ่า ได้ร่วมงานกับ United Almond แล้วเป็นยังไงบ้างคิมคะ
ก็จริงๆแล้วตื่นเต้นมากๆค่ะที่ United Almond ให้โอกาสคิมได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวค่ะจริงๆแล้วคิมก็เป็นแฟนคลับอยู่แล้วเป็นแฟนของ
อืม
United Food ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็ชอบทานอยู่แล้วของเขาคืออร่อยทุกอย่างจริงๆอ่ะแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบทานขนมอยู่แล้วด้วย
ค่ะ เอออันนี้พี่เชื่อ
ใช่ แล้วก็ยิ่งได้รับโอกาสมาเป็นครอบครัวเดียวก็ดีใจมากๆค่ะต้องขอบคุณจริงๆค่ะ
เออเรียกได้ว่านะคะ United Food นะคะ ก็ทำให้คิมได้เติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเอง เพราะขนมไม่ได้หล่อเลี้ยงร่างเธอมาโดยตลอด แล้ววันนี้คิดดูเถอะ กินจนได้เป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ คิดดู ใช่ไหมเพราะชอบจริงๆอ่ะ หล่อเลี้ยงกันมาเลยนะคะ แต่ว่าต้องถามกันดีกว่า คุณแก้วคะทำไมล่ะทำไมเราถึงเลือก Kimberley มาเป็นพรีเซนเตอร์ล่ะคะ
เพราะจริงๆแล้วเคยคุยกับน้องคิมมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วน้องก็บอกว่าเนี่ยเขาชอบทานช็อกโกแลตมาก
เออเออ
แล้วมันเหมาะกับเขามากเลยถ้าไม่ได้เลือกน้องคิมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเลือกใครเพราะ
เออ ใช่ไหมเออ
เหมาะสุดๆกับ United Almond เนี่ยใช่เลย
เออ นี่ถ้าทำเป็นรสโอเลี้ยงเมื่อไหร่คิดถึงเรานะ เข้าใจปะ
โอเค
ถ้าเป็นช็อกโกแลตเออไอคิมก็ได้โอเค เพราะมันแล้วเวลาดูถ่ายหนังโฆษณาแล้วแบบ คือดิฉันดูนะ ไม่ทราบว่าทุกท่านรู้สึกเหมือนดิฉันหรือเปล่า คือพอดู Kimberley แบบกัดกิน United Almond เข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้วเคี้ยว รู้สึกว่าใช่ ถูกต้องที่สุด มันควรจะเป็นเธอ แล้วดูมันอร่อยจริงๆอ่ะ เออ
ไม่ได้ acting อะไรเลยนะ
เห็นไหมธรรมชาติ นี่แฟนคลับใช่ไหมเธอรู้สึกอย่างนั้นไหม ดูเขาเป็นธรรมชาติมาก เหมือนได้กินของชอบและของอร่อยของเขา แล้วแบบว่านี่คือส่วนหนึ่งเลยที่เราได้เลือก Kimberley มา
ใช่ และหลายๆคนนะคะได้ดูโฆษณาที่น้องคิมแสดงแล้ว
นะ
บอกว่านี่แหละใช่เลย Kimberley
ค่ะ จริงๆค่ะ
ตัวจริงเสียงจริง
พอโฆษณาออกมาปุ๊บไม่ว่าจะเป็นใครที่ร่วมงานด้วยพี่หมากปริญพี่ณเดชน์อะไรทุกคนเขาก็แบบ เออ สวยว่ะ ใช่เลยอะ
นี่ไง
<laughs> เหมาะกับคิมมากค่ะ
เห็นว่าทุกคนเห็นเลยว่าเป็นตัวตนของเธอจริงๆตอนถ่ายโฆษณาเป็นไงสนุกไหม
สนุกมากค่ะพี่แนนสนุกจริงๆค่ะลูกค้าก็น่ารักพี่แจ๊คก็น่ารักบรรยากาศก็สวยมากๆค่ะ
ได้กิน United Almond สมใจเลยนะ
ใช่ค่ะ
กินไม่อั้นน่ะ
กินเยอะมาก
เอากลับบ้านด้วย
นี่ไงขอเอากลับบ้านอีกนะคะทุกท่านค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำกันดีกว่าเชื่อว่าคิมอาจจะไม่เคยเห็นเหมือนกันนะใช่ไหมเบื้องหลังการถ่ายทำเป็นยังไงใช่ทุกท่านอยากเห็นไหมคะถ้าอยากชมนะคะพร้อมกันแล้วเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คิมจะมาถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณา United Almond ค่ะเบื้องหลังก็ตามมาเลยค่ะ
Like two larks up on the apple tree. Let's be sure this love works around the clock. I'm surrounded by you. Want to tell you I can't let this feeling go. Oh, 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 I see all I feel, all I want, only you got it, only you got it, only you got it. Yes, you do. Yes, you do. You the reason for my beating heart. We could never, ever be worlds apart. No, I don't want no other. Sure as the morning sun that Of your eyes, lighting of your eyes, all I see every day, all I feel every way, all I want, only you, got it, only you, got it, only you, got it, yes you do, yes you do. Ooh.
เบื้องหลังสนุกขนาดนี้อย่าลืมติดตามชม United Almond ของคิมด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ United Food ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสคิมได้มาเล่นภาพยนตร์นี้ด้วยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากผลงานของคิมด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณ United Food ค่ะ
เอาล่ะนี่คือเบื้องหลังโฆษณาน่ารักน่ารักนะคะ ดูไปแล้วก็ยิ้มตามตลอดอ่ะ <laughs> ใช่ไหมแล้วทุกคนเห็นพ้องต้องกันนะว่าถูกเหมาะสมมากในการที่จะแบบว่ากัดกินแล้วก็เคี้ยวไปมา ดูแบบร้องเพลงมีความสุขมากเป็นตัวคิมสุดๆอ่ะ เนาะ
ค่ะ
เออเห็นแล้วก็แบบอร่อยอร่อยมาก เอาล่ะเมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นเหมือนว่ามี2เวอร์ชันเอาอย่างนี้เราไปดูเวอร์ชันแรกก่อน หลายๆคนอาจจะได้เห็นกันแล้วนะคะ ทางหน้าจอโทรทัศน์นะคะ เดี๋ยวเราให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งถ้าพร้อมแล้วเชิญชมเลยค่ะ
You belong to me.
United Almond เคยลองหรือยัง
I want only you.
มีแบบ white choc ด้วยนะ
Got it. You belong to me.
United Almond เคยลองหรือยัง
I want only you.
มีแบบ white choc ด้วยนะ
Got it.
นี่ค่ะเวอร์ชันแรกผ่านไปแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายคนดูปุ๊บแล้วแบบโอ้โหตายเฮ้ยลุกออกไปกินกันเถอะ ออกไปซื้อกินกันเถอะแหมโดยเฉพาะแบบมี white choc ด้วยนะ แล้วมีโอกาสแล้วมันน่ากินเหลือเกิน คนใกล้ตัวเป็นไงคนใกล้ตัว
ค่ะ
คนใกล้ตัวเราอ่ะเขาดูแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นอย่างนี้ อ่ะ โอเคก็ชอบค่ะชอบค่ะ
ชอบนะแล้วเขาบอกมาคิมใช่แล้วล่ะที่โฆษณาเนี้ยมันถูกต้องเลย
ไม่เขาก็รู้ว่าเราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เขาก็แบบ ใช่
เออเขาเลือกถูกคนแล้วนะ
เขาเลือกถูกคนจริง
เออเพราะเห็นกินอยู่ตลอดเวลาเลยจริงๆอ่ะมี spot radio ด้วยไม่รู้ได้ฟังกันหรือยังถ้ายังไม่ได้ฟังเชิญฟังได้เลยค่ะเชิญค่ะ
You belong to
United Almond เคยลองหรือยัง คิมจะลองให้ดูนะ ช็อกโกแลตเข้มข้น แอลมอนด์กรุบกรอบเม็ดโต คัดอย่างดีจากแคลิฟอร์เนีย อร่อย love ทุกคำ คิม love United Almond United Food มีแบบ white choc และแบบบาร์ด้วยนะ
ยังไม่ได้ฟังอะค่ะเพราะว่าเพิ่งอัดไปเอง
United Almond เคยลองหรือยัง คิมจะลองให้ดูนะ ช็อกโกแลตเข้มข้น แอลมอนด์กรุบกรอบเม็ดโต คัดอย่างดีจากแคลิฟอร์เนีย อร่อย love ทุกคำ คิม love United Almond United Food มีแบบ white choc และแบบบาร์ด้วยนะ
อ่านี่นะคะ radio spot ก็ไม่เคยฟังเหมือนกัน
ยังไม่เคยฟังเลยค่ะเพิ่งได้ฟัง
ใช่เพิ่งอัดไปวันก่อน
ใช่ ค่ะ
เออนี่ขนาดไม่มีภาพนะคือฟังจากน้ำเสียงของเธอก็รู้สึกว่าเธอชวนรับประทานเหลือเกิน นะดูอร่อยอร่อยเหลือเกินเห็นภาพกัดกินช็อกโกแลตเคี้ยวกันเลยทีเดียวอันนี้ฟังกันแล้วเวอร์ชันหนึ่งนะ radio spot ด้วยแล้วก็หนังด้วยแต่เวอร์ชันสองเมื่อสักครู่ที่แบบใส่ชุดสีขาวๆ
ใช่
เอออันนี้ไปถ่ายทำกันอยู่ที่ไหนกันคะ
ไปถ่ายทำถึง ทัส ลาทอสคานา
ลาทอสคานาค่ะ
อ๋อให้ได้บรรยากาศเนาะ
ใช่
ไม่ตาย
เป็นแบบที่ราชบุรี
อ่า อยากดูจังเลยเวอร์ชันนี้ยังไม่มีใครได้ดู
ใช่ค่ะ
ใช่ยังไม่เคย on air ที่ไหนมาก่อนเลย
เพราะฉะนั้น
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
คิมก็ยังไม่ได้เห็นด้วยเหมือนกันแฟนๆก็ยังไม่ได้เห็นเหมือนกันสื่อมวลชนก็ยังไม่ได้เห็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นไปชมกันเลยค่ะกับเวอร์ชัน2กับ United Almond ค่ะเชิญค่ะ
อยู่ไหนนะ ช็อกโกแลตเข้มข้นแอลมอนด์กรุบกรอบอยู่ไหนนะ อยู่ใน นี้ United Almond
You belong to me. Oh,
United Almond เคยลองหรือยัง มีแบบ white choc ด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะดูเวอร์ชันนะคะที่2อีกหนึ่ง take นะคะเมื่อกี้แฟนๆแบบยิ้มว้ายกันใหญ่เลยนะสวยใช่ไหม เดี๋ยวรอดูอีกทีนะ อ๋ออันนี้รอถ่ายกันอยู่เลยรอถ่ายกันอยู่เลย เดี๋ยวพร้อมแล้วนะคะ play version 2มาได้เลยนะคะ
อยู่ไหนนะ ช็อกโกแลตเข้มข้นแอลมอนด์กรุบกรอบอยู่ไหนนะ อยู่ใน นี้ United Almond
โอ้โหอยู่ไหนนะ เชิญค่ะสวยไหม โอ้โหขอบคุณค่ะ อ๋อพี่ Kimberley อยู่ไหนนะ United Almond อ๋อ
อยู่ไหนนะ United Almond
เต็ดอัลมอนด์พวกเธอพอไหมฉันลองถามนะตอบนะช่วยกันทำมาหากินนิดนึง โอเคไหมอยู่เฮ้ย Kimberley ถามดีกว่าเผื่อเขาไม่ตอบฉัน
คะ ถามว่าอยู่ไหนนะล่ะคะอยู่ไหนนะ
คุณแก๊ปแจกไปคนละลัง
จัดไป
เออต่อไปจะเป็นคำฮิตติดปากนะอยู่ไหนนะ
ติดแล้วค่ะตอนนี้ที่บริษัทกับนี่คือติดว่าถ้าเดินไปเดินมาก็อยู่ไหนนะกันแบบว่า
เนาะ ใครคิดได้เก่งอ่ะ
หาของอะไรเงี้ยหาไม่เจออยู่ไหนนะเป็นคำพูดติดไปแล้ว
เนาะอยู่ไหนนะUnited
ค่ะ
Almond ช่างคิดอ่ะเนี่ยคำนี้จะเป็นคำฮิตต่อไปกันแน่นอนเลยนะคะคิมดูแล้ววันนี้ได้ดูเวอร์ชัน2เนี่ยเราชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน1กับ2
ชอบทั้งสองเวอร์ชันค่ะเพราะว่ามันก็แตกต่างกันเนาะอันแรกก็จะแบบดูเป็นแบบ glamorous ขึ้นมานิดหน่อยอันที่สองก็จะแบบหวานๆน่ารักแล้วก็เห็นวิวรอบๆตัวด้วยแต่ว่าทั้งสองอันก็สวย
ค่ะ เนาะชอบน่ารักกันคนละอย่าง
ค่ะ
คุณแก๊ปล่ะคุณแก๊ปดูทั้งสองเวอร์ชันแล้วเป็นไงบ้าง
ดีค่ะชอบมากตั้งแต่ มีหนังโฆษณามาเนี่ยชอบที่สุด
ชอบที่สุดเลยนะ ถูกใจนะได้ใจนะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงตอนนี้แล้วดิฉันเชื่อว่าหลายคนที่ยังไม่เคยลองวันนี้ลองแน่นอนและใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะก็จะเหนียวแน่นกันต่อไปอีกเพราะฉะนั้นคงจะต้องให้ทั้งน้องคิมแล้วก็คุณแก๊ปค่ะได้ฝาก United Almond ให้กับแฟนๆแล้วก็สื่อมวลชนด้วยค่ะคิมก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะก็ฝาก United Almond ด้วยนะคะ โดยเฉพาะโฆษณาภาพยนตร์ชิ้นนี้ของคิมก็ ทุกคนเต็มที่กันมากๆเลยค่ะ ให้โฆษณามันออกมาดี โดยเฉพาะพี่แก๊ปด้วยค่ะ เป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆ แล้วก็ช็อกโกแลตอร่อยมากๆค่ะ ช็อกโกแลตมาจากแคลิฟอร์เนียด้วย ยังไงก็ลองชิมกันดูนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เชิญคุณแก๊ปค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจสินค้าใน United Food มานะคะ ก็ตอนนี้ก็ 39 ปีแล้ว แล้วก็ขอฝาก Product ชิ้นนี้ด้วยไว้ด้วยนะคะ United Almond ก็อย่างที่บอกไปค่ะ มีทั้งรสช็อกโกแลตรส white chocolate แล้วก็แบบบาร์แล้วก็ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่แต่ทุกท่านทราบไหมไม่ใช่แค่เฉพาะหนังโฆษณาที่มีเวอร์ชัน2 spot radio ก็มีเวอร์ชัน2
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้ฟังกันก่อนเลยก่อนที่อื่นที่ใด
เข้มข้นแอลมอนด์กรุบกรอบอยู่ไหนนะ อะคิมเจอแล้ว อยู่ในนี้ อยู่ใน เป็ดแอลมอนด์ <laughs> ใช้แอลมอนด์คัดอย่างดีจากแคลิฟอร์เนียเชียวนะ อร่อย love ทุกคำ คิม love United Almond อร่อยได้ทั้งแบบ white choc และแบบบาร์ด้วยนะ <laughs> United Food
อีกทีไหมอีกทีไหม
อยู่ไหนนะ ช็อกโกแลตเข้มข้นแอลมอนด์กรุบกรอบอยู่ไหนนะ อะคิมเจอแล้ว อยู่ในนี้ อยู่ใน เป็ดแอลมอนด์ <laughs> ใช้แอลมอนด์คัดอย่างดีจากแคลิฟอร์เนียเชียวนะ อร่อย love ทุกคำ คิม love United Almond อร่อยได้ทั้งแบบ white choc และแบบบาร์ด้วยนะ <laughs> United Food
นี่แบบเต็มๆเลยนะคะ
นี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมทั้งรอดูเวอร์ชั่นใหม่ทางโทรทัศน์และรอฟัง radio spot ได้เลยนะทุกคนอยู่ไหนนะ เห็นไหมสองหลังละ <laughs> เอาล่ะวันนี้นะคะต้องให้คุณแก้วค่ะได้มอบของที่ระลึกนะคะให้กับพรีเซนเตอร์ของ United Almond คือน้องคิมด้วยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ ดูสิ ได้ไปแล้วนะ ยังได้อีกอ่ะ
และจะไม่พูด
ยังไงเธอไม่รู้ว่าเธอจะปล่อยอันไหนดี ตอนนี้ Kimberley ไม่รู้ว่าเราจะทิ้งอันไหน เราไม่อยากจะทิ้งทั้งสองอัน
ฝากด้วยแล้วกันนะคะพี่ขอบคุณค่ะหนูเอาอันนี้ก่อนนะ
เชิญค่ะ คือเลือกไม่ถูกเมื่อกี้ไม่อยากปล่อยทั้งสองด้านนะคิดดูเถอะ น่ากินอ่ะ เจอ Kimberley นะ อย่าลืมนะ พูดเลยอยู่ไหนนะ แล้วของจะมาทันที เพราะเชื่อว่านางต้องพกติดตัวตลอด อาจจะไม่ถึงพวกเราใช่ป่ะ ไม่แน่ เอาละค่ะ และขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติในงานด้วยนะคะลำดับแรกค่ะ ร้อยโทภานุพงศ์ เสวตนันท์ค่ะ ท่านที่2ค่ะ ร้อยเอกกฤษพลนะคะ เสวตนันท์ค่ะ ท่านที่3ค่ะ คุณทันชนก ฤทธินาคาค่ะ ท่านที่4ค่ะ ดร.สุรีมาศ สุทธิสัมพัฒน์ค่ะ และคุณโบชยาดา ลิ้วเฉลิมวงศ์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ และวันนี้นะคะสำหรับแฟนๆนะคะ Kimberley ทุกคนแน่นอนนะคะ ได้ที่ลงทะเบียนไว้ใน Facebook นะคะ จะได้ขึ้นมาถ่ายรูปพร้อมรับของที่ระลึกจาก United Almond ด้วย อุ้ยตายโชคดีจริงๆเลย เดี๋ยวรอรายชื่อนะจ๊ะ ที่ได้ลงชื่อไว้ เดี๋ยวได้ขึ้นเงินมาแน่นอนเป็นการ Meet and Greet นะคะสำหรับลูกค้าพิเศษของ United Almond ก็ว่าได้ค่ะ
ไปดิฟุกเข้าดิเข้ายังไงอะ เข้าตอบพี่อาร์ตเนี่ย
และวันนี้ Kimberley ไม่ได้มาแค่ปรากฏตัวเฉยๆจะบอกเลย เดี๋ยวรอ กล้อง memory พอกันหรือเปล่าเถอะ เดี๋ยวเตรียมถ่ายเถอะ จะได้เห็นถึงความ อร่อยอร่อยของเธอนะ ว่าเธอโอ้โหเป็นคนกินช็อกโกแลตนี่แบบกินแล้วอยากกินตามอ่ะ เห็นปุ๊บ หิวปั๊บทันที โอเคค่ะ ขอบคุณคุณแก๊ปค่ะ ขอบคุณค่ะผู้บริหารนะคะ จาก United Foods นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวน้องพิมจะอยู่กับเราบนเวทีนะคะทุกท่านค่ะ เอาเลยนะคะจะได้ถ่ายกันอีกค่ะ เพราะว่าบนเวทียังไม่หมดเพียงเท่านี้ เดี๋ยวถ่ายกันยาวเลยล่ะ พร้อมไหมคะคุณ?